สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่อยู่ที่ไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศนะคะ ขอสวัสดีนะคะ เอฟ ซี อ่าที่ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่มาเลเซียนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะ วันนี้นะคะจะมีแนวทางมาฝากเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่านะจะเป็นเลขที่ทุกคนถามหาหรือไม่ถามมาเลยจ๋าก็จะให้นะคะ แต่ว่าชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะกับชุดจับชนนะ พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจับชนนะคะ แล้วก็โค้งสุดท้ายเนาะ จะก่อนหวยออกหนึ่งวันนะคะ นั่นก็คือวันที่สิบห้านะคะพรุ่งนี้นะคะจะจับ จะจับชนก่อนนะคะ ถ้าโค้งสุดท้ายนะมีเลขอื่นมาเปลี่ยนแปลงหรืออะไรเงี้ยจ๋าก็จะแจ้งในโค้งสุดท้ายนะ แต่ว่าพรุ่งนี้นะจ๋าจะลองจับชนดูก่อนละกันนะคะสำหรับทุกท่านนะคะที่เข้ามาจ๋าก็ขอสวัสดีทุกคนนะคะ ยังไงก็ขอให้กดติดตามจ๋าไปเรื่อยๆนะ วันนี้นะคะจะเป็นชุดของแพนๆนะคะ ที่หลายคนถามมาไม่ว่าจะเป็นสองตัวสามตัวนะคะ มาครบแล้วก็ลงให้เนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หลายหลายอย่างเลยนะคะที่เข้ามานะคะ ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนเนาะสู้ไปละกันนะคะอ่ะบางท่านนะคอมเมนต์มาคอมเมนต์บางคนบอกให้กำลังใจก็ขอบคุณนะคะ บางคนก็เอ่อจะว่าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนะคะ สวัสดีนะคะ พี่มยมนะคะ พี่มยมตูดเพื่อนไปเล่นน้ำมานะ พี่มยม มยมครับ ไม่สนใจแล้วนะคะแต่ว่าอยากเข้ากล้องอยู่อายนิดนึงอ่ะยังไงนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงนะอ่าชุดจับชนเนี่ยนะมีงวดนี้นะจะมีชุดเน้นอยู่สองชุดนะคะจะดูแล้วนะ มีเน้นอยู่สองชุดส่วนสองตัวนะคะ ก็จะเน้นหน่อยส่วนลอตเตอรี่นะคะ ใครที่ หาตัวเลขที่จะลงคลิป ให้อ่ะที่มีลอตเตอรี่อ่ะเอออันนั้นนะถ้าใครไปหาได้ก็หาไว้ลุ้นละกันนะคะ ส่วนเรื่องมะขามนะคะอ่ะวันนี้นะคะขอแจ้งไว้นะคะ อีกประมาณ สามสี่ วันนะคะ ขอเปลี่ยนสวนก่อนนะคะอ่าแล้วก็ จะให้ เอฟ ซี ทุกคนอะที่อยากได้มะขามนะคะมะขามหวานสีทองเนาะอ่าเข้ามา จับจองกันได้หรือทักไลน์มาที่ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง นะคะ อันนี้แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางนะคะ ที่จะเอามาฝากในวันนี้กันก่อน แล้วก็ จะมาปิดท้ายคลิปนะคะ ว่าตอนนี้นะคะลองจะลองเอาชุดไหนมาลุ้นกันดูนะคะ
ค่ะสำหรับชุดแรกในวันนี้นะคะ หลายท่านถามมาว่าเลขของคนในนะให้มาอะไรบ้าง วันนี้ให้มา แปด สาม ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด หก ศูนย์ แล้วก็ เจ็ด หนึ่ง มาแน่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจริงไหม อันนี้เราก็ต้องรอลุ้นนะคะ แล้วเขาบอกว่า ชุดสามตัวเนี้ยแม่นมากนะคะ แม่นขนาดไหน เดี๋ยวเรามาตามต่องวดวันที่ สิบหก มีนานะคะ แปด ศูนย์ สาม เก้า ศูนย์ สาม แปด สอง สาม เก้า สอง สาม นะคะ จะมาอีกไหมเราก็ไม่รู้เนาะ ติดตามไว้ ถ้าเป็นเลขปลดหนี้ ชุดนี้นะคะจะเน้นล่าง ล่างเน้นๆเลย จะมี หกเก้า กับ ห หกเจ็ด สองหางแค่นั้นอ่าต่อมาหลายท่านบอกว่าถ้าเลขใบแดงใบดำมาแล้วอ่ะอาจารย์ให้หน่อยนะคะอ่านี้ซองแดงนะคะสิบหกมีนาหกห้าสั่งวิ่งเจ็ดตัวเดียวสามหนึ่งเจ็ด สามสองเจ็ดถ้าชุดสองตัวจะเป็นหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดกับแปดเจ็ดนะคะสี่ชุดนะชุดสองตัวถ้าสามตัวจะสองชุด ใบขาวเหรียญครุฑนะคะงวดนี้จัดให้อ่ะ เก้าแปดสี่ เก้าสี่หนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดนะคะถ้าชุดสองตัว สี่เก้า หนึ่งสี่ สี่ห้าแล้วก็หกสี่ สามตัวสอง สามหางนะคะสองตัวอีกสี่หาง อ่าล่างเม็ดเดียว ถ้าชุดล่างเม็ดเดียวของแอดกิจนะคะกาฬสินธุ์อ่าถ้าฟันนะจะฟันหนึ่งเก้าแต่ตัวกันนะคะจะมีเก้าเจ็ด เก้าหก หกเจ็ด หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งหกนะคะอ่าอันนี้ก็รอติดตามเน้นๆแต่เน้นๆอ่ะหนึ่งเก้า ต่อมานะคะสำหรับแนวทางนี้นะ วันนี้นะคะบนจะเด่นหนึ่งใช่ไหมคู่โต๊ะจะเป็นห้าหนึ่ง อ่าชุดสามตัวจะเป็นหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้านะคะแล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่ง สองตัวหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะอ่าอันนี้นะคะจะเป็นคู่โต๊ดกันทั้งนั้นเลยแต่ให้มาแค่เน้นชุดเดียวแค่นั้น อ่าชุดบนถล่มเจ้ามือ นะคะชุดสองตัวสามตัวจัดให้อย่างละสี่ชุดนะหนึ่งสองแปด หนึ่งสามแปด หนึ่งสี่แปด หนึ่งห้าแปดนะคะสองแปด สามแปด สี่แปดแล้วก็ห้าแปดอ่าหนึ่งจะมาไหมหรือว่าแปดจะมาไหมถ้าล่างนะคะถล่มเจ้าเมืองจะมีห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่ง สามหางนะคะอันนี้จะเป็นชุดถล่มเจ้ามือทั้งเป็นชุดบนแล้วก็ชุดล่างให้ เอฟ ซี ติดไว้ ต่อมาของแอด เอ็นเฟนะคะหรือว่าน้องเฟนะ อ่าวันนี้สรุปล่างนะคะจะเป็นห้าหกถ้าเป็นตัวการห้าเจ็ด ห้าแปดแล้วก็หกเจ็ด อ่าต่อมาแอดเหนือนะคะแอดเหนืออันนี้จะเป็นงวดเก่านะคะวันที่หนึ่งเดือนสามเข้าเจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ อ่าต่อมานะคะแอดเหนือจัดให้สิบหกเดือนสาม สี่ศูนย์ สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง หกสองแล้วก็ แปดหนึ่ง แปดสองอ่าเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเออทำไมให้เยอะจังคือจะเป็นตัวกันด้วยนะคะติดไว้นะ สำหรับของใบดำนะคะเลขเด็ดใบดำงวดนี้ให้รวยจะเป็นคู่โต๊ดหนึ่งห้านะคะอ่าถ้าชี้ขาดจะเป็นแปดนะคะหางเดียวแปดถ้าชุดสามตัวจะเป็นหนึ่งหกแปด หนึ่งแปดสาม ชุดสองตัวหกแปดแปดสามนะคะแล้วก็ฟันที่หกแปดแปดสาม หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปด อ่าต่อมาของแอดปัญญาแอดปัญญานะคะเด่นหกเนาะ ถ้าเป็นชุดล่างจะเป็นหกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ดถ้าเป็นรองห้า อ่าจะเป็นบนนะคะห้าสอง ห้าสี่แล้วก็ห้าแปด อ่าหกหางนะคะ ถ้าเป็นของสือหอยยังยมหรือแอดเน้นน้อยนะคะ จะเป็นห้าสองเจ็ด สองเจ็ดหนึ่ง ชุดสองตัวนะคะ จะเป็นสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็ หนึ่งแปดอันนี้นะคะ หลายท่านเป็น เอฟ ซี ด้วยเนาะ อ่ะต่อมานะคะสำหรับแนวทางของแอดแพนแพนแอดแพนแพนพารวยหลายท่านถามมาจะเป็นชุดสามตัวงวดนี้ให้มาหกหนึ่งเก้าอ่าสองชุดสามตัวบนตรงๆถ้าเด่นจะเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกถ้าล่างนะคะจะเด่นเก้า เก้าสี่หกสี่แล้วก็แปดหนึ่งอ่าเก้าสี่หกสี่นี่จะเน้นนะคะแล้วก็หกหนึ่งเก้านี่จะเน้นหนึ่งเก้ากับหนึ่งหก อันนี้ลองลุ้นนะคะแอดแพนแพน ต่อมาของแอดนันนะคะ วันนี้แอดนันนะคะเน้นที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งสี่แต่ถ้าเลขวิ่งนะจะวิ่งศูนย์ลองหนึ่งนะคะชุดสองตัวจัดชุดเต็มมาให้ถ้าเพื่อนๆชอบก็เอาไปลุ้นกันดูแต่ถ้าเป็นชุดสามตัวอันนี้ชุดเต็มนะคะชุดสามตัวสิบแปดชุด อ่าก็จะมีหลายชุดนะคะสิบแปดชุดเนี้ย ถ้าไปโดนใจเพื่อนๆชุดไหนก็ลองลุ้นเนาะส่วนสองตัวจะเป็นหกเก้า หกเจ็ด เก้าเจ็ดนะคะแล้วก็หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่งซึ่งสามตัวนี้นะคะจะเป็นหกเจ็ดสาม เก้า หกเก้าสาม เก้าเจ็ดสามแล้วก็หกหนึ่งสามนะคะอ่ะอันนี้เอาไปลุ้น แต่ถ้าเป็นชุดของ เจฟองเบียร์วันนี้นะคะเน้นแปดนะคะ ชุดสองตัวแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามถ้าเม็ดเดียวจะเป็นแปดเก้าชุดสามตัวนะศูนย์แปดเก้าอันนี้ของเจฟองเบียร์จัดให้อีกหนึ่งชุดสุดท้าย อาจจะเป็นเลขเด็ดของวังสะพุงซึ่งจะก็ไม่ค่อยได้ให้นะคะนานแล้วเนาะอ่างวดนี้นะคะเด่นสุดจะเป็นหกสองแปดแล้วก็สองแปดห้านะคะหกแปดหนึ่งแปดแล้วก็สี่แปดนะอ่าอันนี้ลองลุ้นนะคะถ้าใครชอบก็ให้จัดไปนะคะ
อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ หลังจากที่ดูแนวทางที่จะนำมาฝากในวันนี้แล้วเนาะ อ่าสำหรับงวดนี้นะคะ งวดวันที่สิบหกมีนาเนาะสิบหกมีนาเนี้ยนะคะ ถ้านะถ้าอย่างที่ตัวที่จะชอบ เยอะเยอะที่สุดเลยตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดของอ่าแปดสองสามนะคะ อันนี้ชอบนะแปดสองสามแล้วก็หกสองสามสองชุดนี้ก่อนนะคะหกสองสามแล้วก็ สองตัวนะสองตัวเก้าสองสองเก้านะคะ อันนี้คือตัวชอบชอบไว้ก่อนนะคะ คือแล้วให้เพื่อนๆอ่ะเอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะอ่ะหลายท่านบอกว่าบางท่านนะบอกว่า ยังเหมือนเดิมเลยนะคะ พูดติดติดขัดขัดกุตุกตักจ๋าบอกนะคะจ๋าไม่ได้มีสคริปต์นะคะ เหมือนเหมือนคนอื่นๆนะที่มีสคริปต์มานั่งอ่านนะคะ คือจ๋าทำคลิปเนี่ยคือจ๋าจะทำแบบ แบบพูดคุยกับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ดังนั้นนะ ถ้าใครบอกว่าเออพูดกระตุกกระตักอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าก็บอก เอฟ ซี ไว้นะคะ คือ จะจะคุยแบบ คิดคิดแล้วก็คุยเลยนะคะ คือจะไม่มีสคริปต์จดจดว่าต้องเออมาอะไรอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ขอบคุณนะ อย่าลืมนะคะงวดนี้แปดสองสามนะคะแปดสองสามแล้วก็หก สองสามส่วนสองตัวนะสองเก้าเก้าสองหรือว่าแปดสองเก้านะอันนี้คือคือติดไว้เอาไว้ไปหาเสี่ยงโชคนะจ๋าก็ได้แค่เลขท้ายมาสองสามเนาะสองสามกับเก้าสองอืมเพราะว่าชุดเต็มสามตัวไม่ได้ <laughs> มันไม่มีนะคะอ่ะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่บอกว่าอ๋ออยากเห็นพี่มะยมนะคะ ตอนนี้อ้วนมากนะคะ เหมือนหมูน้อยตัวนึงเลยนะคะอ่ะยังไงก็ขอให้เฮงในงวดวันที่สิบหกมีนานี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันอีกคลิปนะคะ ชุดจับชนนะสามตัวนะคะ แล้วก็รอสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ก่อนหวยออกหนึ่งวันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ